สวัสดีค่ะ วันนี้มาต้มผักลวกลวกผักกันนะคะ อันนี้ผัก ผักอะไรค่ะ ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันแม่เรียกอะไรไม่รู้ อันนี้ผักอีนุนนะคะ ผักอีนุนค่ะ ยอดมันดอกมัน ดอกผักอีนุนค่ะ แล้วอันนี้ก็สะเดานะคะ แม่ใส่ถุงมาที่บ้านมันก็เลยจะเหี่ยวๆหน่อย มันก็จะมีมะเขือขืนมะเขือหืนนะคะ จะแข็งหน่อยจะเอาไปต้ม อันนี้ก็ เขาเรียกถั่วแปบหรือถั่วอะไรนี่แหละค่ะ เหมือนคล้ายๆถั่วลันเตาเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ผักทั้งหมด เดี๋ยว เอามากินกับน้ำพริกปลาทูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูน้ำพริกกัน น้ำพริกแม่ก็ตำมาให้ที่บ้านค่ะ เอามาให้ น้องไปส่งแม่ที่บ้าน ที่บุรีรัมย์กลับมาแม่ก็เอาของมาฝาก เอาผักมาฝากตำน้ำพริกมาให้ด้วย เดี๋ยวจะมาละ ละลายน้ำพริก ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มีน้ำพริกปลาทูค่ะ มี ผักสะเดานะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ แล้วก็ผัก อันนี้ผักอะไรพ่อ ถั่วแปบใช่ไหม แล้วก็ผักอีนุนนะคะ นี่ค่ะ มีผัดบวบด้วยค่ะ แล้วก็มีไก่ย่าง แล้วก็ปลาย่างค่ะ ปลาย่างกินไปแล้วนิดนึง มานะคะ มากินด้วยกันนะคะ อ้าว กินได้เลย กินได้เลยจ้า
อยากจะคุยมีคุณ
เอากล้องไปทำไม
เอา
โอ้
เอา
ยจำ
เสียงตีดังมาก
ร้องทรมานเอง
มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ
เอา <laughs> หนูหยุดเลย
มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ มีผัดบวบ มีไก่ ย่าง ปลาย่าง มาจ้า มากินด้วยกันนะจ้า
อันด้านนอกเขาไม่กินกันค่ะ
มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อันด้านนอกเขากินกันไหม